สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับคลิปนี้พามาดูรถสไลด์ครับของอู่สุนทรการช่างครับก็เดิมทีนะครับคันนี้เป็นหัวรากคัสซีเป็นรถหกล้อมาครับซึ่งทางอู่สุนทรก็ หลักๆเลยครับเอาไป ยัดเพลาครับยัดคานหลังใหม่นะครับเป็นระบบถุงลมครับคานหลังจะยกได้ครับดูครับ สุดจัดครับสวยงามเลยทีเดียวครับออกแบบได้ สวยครับเป็นคันแรกของอู่สุนทรการช่างครับเพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆครับยังยังไม่ได้เทสครับเดี๋ยวรอไปต่อทะบงทะเบียนนะครับที่สระบุรีครับ จะใช้งานได้ปกติครับสวยงามครับรูปลักษณะครับถ้าพูดง่ายๆเลยคันนี้ครับต่อเพลามาครับยัดเพลามาให้มันเป็นสิบล้อครับสิบล้อแท่นเตี้ยยาง แปดสองห้าครับคือสวยๆเลยนะทรงนี้นะครับ อ่ะถาดสไลด์นะครับความยาวเข้ารายละเอียดเลยแล้วกัน ความยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบครับกว้างอยู่ที่สองเมตรปลายๆครับตัวนี้เป็นถาดสี่สิบห้าองศาครับไม่ใช่ถาดกองพื้นนะใช้เหล็กไอบีมทั้งหมดเลย นะครับ มีหูยึดเกาะ ให้เรียบร้อยครับใครสนใจครับก็ ลองมาสอบถามที่อู่สุนทรการช่างครับวันนี้ เจ้าของรถไปสอนครับคุณครูไปสอน นะครับอ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องสเปคของเครื่องยนต์ครับสเปคของเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องอ่าจากอ่าญี่ปุ่นมาเลยครับเป็นหัว ลากคัสซีจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับแคสซีก็เป็นของญี่ปุ่นครับเครื่องจะเป็น เจ โอ เจ็ด อี ครับสองร้อยสิบ เทอร์โบคอมโมเดลครับยางเป็นยางอ่าญี่ปุ่นครับ สวยงามเลยครับ สวยครับคันนี้เป็น ฮีโน่ เมกาซีรีส์ห้าร้อยครับแปลงเป็นอ่า หน้าโด มิเนเตอร์ครับหรือว่าหน้าวิกเตอร์ครับคล้ายๆกันยืนย้ำหมุดครับกรอบป้ายทะเบียนสวยงามครับถือว่าจัดได้แบบลงตัวเลยครับคันนี้ รูปลักษณะของเขานะครับคือสวยสวยจริงๆครับ นี่ปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มควบคุมถาดสไลด์ครับ อ่าเป็นคันแรกของอู่สุนทรการช่างครับใครสนใจนะครับรถดำดำดิน ดำเกษตรก็ แวะเวียนมาดูได้ที่อู่สุนทรการช่างครับตัวนี้ถาดใหญ่ครับถาดยาวเหมาะสำหรับขึ้นหกล้อครับรถไถฟอร์ดอย่างนี้ขึ้นได้ครับแต่ว่า ทางอู่แจ้งมาบอกว่า สิบล้อยังไม่ยังไม่กล้าเอาขึ้นครับเพราะว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องถาดนะครับถาด ยังแอ่นอยู่ นะครับ วินตัวใหญ่เลยนะ นะครับ วินใหญ่เลย วันนี้มาเจ้าของรถไม่อยู่ครับได้มาถึงที่แล้วมาชมรถสไลด์สวยๆโซนภาคอีสานครับ สวยงามครับคันนี้เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ครับ เป็นเครื่องสี่สูบเทอร์โบคอมเร็วครับโอ้โห ผมว่าถาดนะครับ เสีย สุนทรเขาออกได้แบบ งามเลยนะ นะครับช่วงช่วงล่างคือคือแบบโบดง body รอบๆคันครับคือสวยงามมากครับท่านผู้ชม เป็นถาดอ่าสี่สิบห้าองศาครับไม่ใช่ถาดกองพื้นครับ คันนี้รอต่อทะเบียนครับรอไปเช็คสภาพรอเขียนแบบที่ จังหวัดสระบุรีครับ คันนี้ผมติดตามรับชมอยู่นะนะครับรอเสร็จครับแต่ตัวนี้ยังยังยังไม่ร้อยครับได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ มอรมเบรก สุดจัดครับ สองถังครับ รูปลักษณะสวยงามเลยครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี โอลิฟสายมันนะครับไปชมรถหกล้อที่อู่สุนทรยังยังว่างครับยังไม่มีลูกค้าจับจองครับเดี๋ยวพาไปชมครับท่านผู้ชม ตัดมาชม ดั้มดินกันหน่อยครับสเปคทางอู่ครับสเปคทางอู่ทำให้ก็คือสวยงามมากครับสี่คันนี้คือว่างครับ ยังโสดยังซิง ยังไม่มีเจ้าของครับ สวยจัดครับแต่ละคัน แต่งเต็มให้เรียบร้อยครับ ใครสนใจหกล้อดั้ม นะครับสนใจจะปรึกษาเรื่องรถสไลด์ก็ ลองโทรมาสอบถามครับที่อู่สุนทรการช่างครับศูนย์ เก้า สี่ครับ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ดครับ อู่สุนทรการช่างครับ ลองเข้ามา คุยลองมาสอบถามดูครับ จัดครับ แต่ละคันครับ จะแปลงหน้าเป็นวิกเตอร์ทั้งหมดเลยครับ วิกเตอร์น้อยเขาเรียก สวยงามครับผมชอบสีนี้นะ สีเขียว เขียวรำเลย วันนี้ ป๋าสุนมาอยู่ครับก็ถ่ายคร่าวๆให้ เอฟ ซี ได้ชมครับ กระบอกดำ มีทั้งสี่ตันห้าตันหกตันครับ ก็อยู่ที่เราจะเลือกครับ คันนี้ถือว่าสวยงามเลยครับเป็นเครื่อง เจ โอ แปด สองร้อยสี่สิบแรงครับคันนี้ ท่อมอกเตียวแฝดสามสวยงาม นะครับ สุดจัดเลยครับรถที่อู่ ว่างครับทั้งสี่คัน ยังไม่มีใครจับจองครับ ราคาไม่แรงครับ เรามาสอบถามดูได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นออกผ่านธกสครับ หรือว่าจะเป็นไฟแนนซ์ครับ หรือว่าจะเป็นเงินสดครับ รับหมด แหม ผมชอบท่อคันนี้เหลือเกินครับ บนสวยงามเลย อุ้ย ที่เด็ดของอู่สุนทรครับ จะเป็นอ่า safety ครับ เนี่ย เห็นไหม จะเป็น safety ทั้งสองข้างครับ อู้ วนท่อ ครับ ดูครับ ปลายท่อสุดสวยครับ ดูเขาวนครับ อือหือ เลดทั้งเส้นครับ รับรองว่าก็แน่นอนนะครับ คันนี้ ดูภายในแต่ละคันครับ สุดครับ โอ้โห งามครับ ภายในหุ้มให้เรียบร้อยครับ เป็น อ่า เอฟ ซี เก้า เจ ครับ หรือว่า ซีรีส์ห้าร้อย ครับ หรือว่าเมกา เอามาแปลงเป็น วิกเตอร์น้อยครับ แต่ละคันก็แปลงไม่เหมือนกันครับ ตกแต่งไม่เหมือนกัน สวยงามแน่นอนครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านนอกหน้าร้านครับ ว่าจอดสวยขนาดไหนดูครับ อุ้ย มีแต่คันหล่อๆครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ จัดไปสักสองคันนะครับ <laughs> อ่ะ ระบบกระเช้ามีให้ครับข้างบน เป็นกระเช้าป้ายชื่อครับ แล้วก็มีไฟติดครับ กันชน กันชนส่วนใหญ่ของทางอู่สุนทรการช่างนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะ รถดั้มดินที่สุรินทร์ครับ เขาจะเน้นเป็นกันชนยื่นย้ำหมุดกันหมดแล้วครับ เมื่อก่อนจะเป็นกันชนชุบเรดนะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นยื่นย้ำหมุดกันหมดแล้วนะครับ สวยงามนะครับ กองแก้ว เกือบจะทุกคันครับ คันนี้กองแก้วครับ ด้านบน ใช่ไหม อ๋อ เป็นกองธรรมดาครับ แต่สวยครับ ดูครับ ตัวนี้เป็น อ่า แคป นะครับ เป็นแคป สวยงามครับ จิ้งจกออกหลายตัวแล้วครับ โอลีฟสายมัน เอาพามาชมครับ เพราะว่าเจ้าของรถไม่อยู่บ้านครับ เราก็ถ่ายพอประมาณให้ เอฟ ซี ได้ชมครับ สวยงามครับ แต่ผมชอบท่อคันนี้นะ ท่อคันนี้คือสุดจัดเลยครับ สวยงาม <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ พาพี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับ ชมรถดำสวยๆชม รถสไลด์ ต่อเพิ่งเสร็จครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ นะครับ ใครสนใจ คันไหนนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวโอลีฟสายมันจะ บอกเบอร์อีกครั้งหนึ่งครับ ก็เป็นเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ครับ เก้า สอง เจ็ดครับ เจ็ด แปด แปด เจ็ดครับ ที่อู่สุนทรการช่างครับ แต่ละคันครับ ส่วนใหญ่นะครับ รถที่มาจากเก่านอกญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง เจ โอ แปด อี เจ โอ เจ็ด อี นะครับ เจ็ด ซี พวกนี้นะครับ หก เอช เค พวกนี้ มาพร้อมๆกัน นะครับอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวไปรีวิวรถอะไรรุ่นอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงก็รอติดตามชมช่องโอลีฟสายมันได้เลยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ